เทคนิคเคล็ดลับทำให้ตัวเองกลายเป็นคนโชคดีตลอดทำยังไง คลิปนี้จะบอกเทคนิคจะบอกเคล็ดลับนะคะครูอยากจะบอกว่ามันอยู่ที่เราเป็นคนเลือก ว่าเราจะให้ตัวเองเป็นคนที่โชคดี หรือว่าจะให้เป็นคนที่โชคร้าย คนส่วนใหญ่ไม่รู้ ก็เลยไม่กล้าที่จะเลือกให้ตัวเองโชคดี วันนี้คุณได้ยินคลิปนี้แล้ว คุณเลือกนะคะ ว่าคุณอยากให้ตัวเองเป็นคนโชคดี หรืออยากให้ คุณเป็นคนมีโชคชะตาวาสนา หรือมีชีวิตตามคำพูดและความคิดของคนอื่น ถ้าคุณไม่เลือก เชื่อไหมว่า ทุกวันที่คุณตื่นลืมตาขึ้นมา คุณจะมีชีวิตอยู่ภายใต้อำนาจของโลกภายนอก คนนู้นพูดถึงคุณแบบนี้คนนี้พูดถึงคุณมา แล้วสถานการณ์เหตุการณ์ คนนั้นคนนี้คือ มันจะวุ่นวาย และมันก็จะเป็น โชควาสนาที่คุณคิดว่ามีใครลิขิตชีวิตคุณอยู่ แต่ถ้าคุณเลือกที่จะเป็นคนโชคดี เชื่อไหมว่าจะมีแต่สิ่งดีๆ เหตุการณ์ดีๆ ผู้คนดีๆ เกิดขึ้นในชีวิตคุณ ถ้าอยากได้เทคนิคเคล็ดลับเพิ่มเติมมากกว่านี้ แอดไลน์หาครูนะคะ ครูมีคอร์สดีๆ แนะนำรา